มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า เหตุใดจึงกล่าวว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นของยากก็เห็นเกิดกันอยู่ทุกวันครับ เรามองที่ปลายเหตุไง ว่าเห็นคนเป็นมนุษย์แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ยากนะแต่ไปดูว่ากว่าจะหลุดมาเป็นมนุษย์บนโลกนี้ได้เนี่ยคนที่แย่งกันมาเนี่ยมีขนาดไหนต้องบอกว่า ยิ่งกว่าล้านต่อหนึ่งอีกนะ สอบเอนทรานซ์ร้อยต่อหนึ่งก็ว่ายากแล้วใช่ไหมสอบรับราชการพันต่อหนึ่งโอ้โหยากสุดๆแต่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันยิ่งกว่าล้านต่อหนึ่งอีกนะ พระพุทธเจ้าพระองค์เปรียบไว้ว่า สัตว์ที่อยู่ในอบายเนี่ยตกนรกอยู่นี่ เหมือน ยุ้งฉางใหญ่ที่มีเมล็ดถั่วเขียวเต็มเลย แต่ที่มาเกิดบนโลกเราเนี่ยมันแค่ ถั่วเขียวเม็ดเดียวยังไม่ถึงเลยเนี่ยมันเทียบกันไม่ติดเลย ดังนั้นเราโชคดีมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยอย่าประมาทไปทำบาปเขาอีกนะ ถ้าไปทำบาปทำกรรมมากๆทำบุญน้อยเนี่ยตายแล้วตกนรกแล้วแล้วก็กว่าจะรอดมาเกิดเป็นคนอีกครั้งได้เนี่ย ยากมากๆท่านเปรียบว่าเหมือนกับเต่าตาบอดดำผุดดำโผล่อยู่ในมหาสมุทรแล้วโยนห่วงเล็กๆพอดีกับหัวเต่าเอาไว้เนี่ยปล่อยเต่าที่อ่าวไทยไปโยนห่วงที่นู่นนะ ยุโรปนะ เต่าก็ดำผุดดำโผล่ไปเรื่อยห่วงก็ลอยตามน้ำไปเรื่อย เต่าโผล่ขึ้นมาหัวสวมห่วงพอดีเนี่ยโอกาสอย่างนี้ว่ายากเท่าไหร่ จะกลับมาเกิดเป็นคนยากกว่านั้นเพราะฉะนั้นมาเป็นมนุษย์แล้วอย่าประมาทโชคดีมาพบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยตั้งใจศึกษาธรรมะและทำความดีเถอะเราจะได้ใช้ความมีโชคของเราเองให้คุ้มจริงๆเจริญพร